สวัสดีครับผมหมอนนท์ธิวัฒน์นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการชามือตอนขับรถเราจะแก้ยังไงโอเคไปดูกันเลยครับมือตอนขับรถเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจาก2สาเหตุนะครับที่จากประสบการณ์โดยตรงอย่างแรกก็คือแรงกระแทกอย่างที่2ก็คือการเกร็งมากเกินไปวิธีแก้นะครับเวลาเราขับรถเนี่ย เราจะจับแฮนด์แบบเต็มมือใช่ไหมครับให้เราเปลี่ยนเป็นวิธีจับแฮนด์แบบคลิกเมาส์แทนนะคลิกเมาส์ก็คือว่าเอานิ้วชี้น่ะไปจับไว้ตรงเบรก แล้วก็ ตรงอุ้งมือเนี่ยจับไว้ตรงแฮนด์แทนเท่านี้เองครับตอนเราตกหลุมอ่ะมันจะเกิดแรงกระแทกที่น้อยลงพอกระแทกน้อยลงเส้นประสาทก็อักเสบได้ยากครับ อันนี้ในเรื่องการกระแทกนะครับส่วนถ้าเราขับท่านี้เป็นนานๆเนี่ยเราก็อาจจะชามือได้อีกฉะนั้นเวลาเราจับแฮนด์แบบคลิกเมาส์แล้วเนี่ย ทุกๆประมาณ15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราควรจะ ยกแขนออกมาพักบ้างนะครับหรือไม่ก็จอดรถมาพักเลยทำท่ายืดแบบนี้ก็ได้สัก10วิ10วิสัก 4-5 ยกทั้งสองข้างไปเลยนะครับเท่านี้เองเราก็จะเสี่ยงชามือน้อยลงเสี่ยงพังผืดรัดข้อมือน้อยลงเยอะเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ลองไปปรับวิธีการขับรถดูนะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยสุดท้ายมันก็จะชามือไปทุกวันกลายเป็นนิ้วล็อกกลายเป็นพังผืดรัดข้อมือได้ ผมหมอนนท์ธิวัฒน์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมีสาระดีๆมาเล่าให้ฟังใหม่ทุกๆวันเนาะสวัสดีครับ